กรมการจัดหางานรับสมัครหญิงไทยไปทำงานที่มาเลเซีย ไม่จำกัดวุฒิ ห้าสิบ อัตรานะครับ ค่าจ้าง สองหมื่นสองพัน กว่าบาทต่อเดือน ฟรีทั้งค่าตั๋วเครื่องบินขาไป ค่ารถโดยสารประจำทาง อาหารที่พักพร้อมด้วยประกันสุขภาพ สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ครับ โดยรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ที่กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนหางาน ไปทำงานกับนายจ้างที่ประเทศมาเลเซียเป็นกิจการประเภทร้านนวดนะครับ ในตำแหน่งพนักงานนวด ห้าสิบ อัตรา ค่าจ้าง สามพัน ริงกิตต่อเดือน หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันด้วยนะครับ ระยะเวลาการจ้างงานเนี่ย หนึ่งปี โดยนายจ้างจะจัดหาที่พัก จัดรถรับส่งไปกลับระหว่างที่พักแล้วก็ที่ทำงานรวมถึงอาหารวันละสามมื้อ ค่าตั๋วโดยสารเครื่องบินขาไป และค่าโดยสารรถประจำทาง พร้อมด้วยประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพตามที่รัฐบาลมาเลเซียกำหนด สำหรับคุณสมบัติก็คือเป็นเพศหญิงนะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนวดไทย นวดเท้า มีใบรับรองการฝึกอบรม การนวดอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงครับทั้งนี้เป็นการจัดส่งคนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยวิธีรัฐจัดส่ง ท่านไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ เว้นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกไปทำงานจะจ่ายก็เพียงแค่ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างเช่น ค่าถ่ายรูป ค่าทำหนังสือเดินทางในกรณีที่ยังไม่มี ค่าตรวจสุขภาพ แล้วก็ค่าสมัครสมาชิกกองทุน รวมค่าใช้จ่ายตรงนี้ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทสนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ทางอีเมลที่ปรากฏอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด มีข้อสงสัยสอบถามสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง ในวันและเวลาราชการครับ